ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอันนี้เป็นแห่งที่สองนะครับของน้ำตก นะครับอำเภอขุนหาญนะครับน้ำตกห้วยจันทร์นะครับน้ำตกห้วยจันทร์ก็อยู่บ้านห้วยจันทร์นะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นน้ำนะครับ นะค่อนข้างไหลดีมากครับตรงนี้ นี่คือเขาเรียกว่าเด็กๆก็เล่นน้ำกันในช่วงวันหยุดยาว นะครับ โอเคครับ นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับ ไม่ไกลจากบุรีรัมย์มากใช้เวลาขับรถประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับเราก็จะถึงเขาเรียกว่าน้ำตกนะครับ ห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใครที่ อยากท่องเที่ยวนะครับโดยที่ไม่ต้องขับรถไปไกลนะครับอย่างเช่นน้ำตกในช่วงฤดูฝน ในช่วงซัมเมอร์พาลูกพาเต้ามาเที่ยวนะครับ ในช่วงที่ว่าหยุดสั้นๆนะครับอาจจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันธรรมดานะครับก็สามารถไปกลับได้นะครับจากบุรีรัมย์มาก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาที นะครับนี่คือ น้ำตกห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ นะครับสวยงามครับ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำตก
ภาพใหม่ แล้วแล้ว แล้วไม้หมดไปกี่ตัว